สวัสดีครับ วันนี้ก็เขียนแบบคานเสร็จแล้วนะ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรนะ มันก็เป็นงาน routine ซ้ำๆนะครับ <laughs> routine ซ้ำๆนะครับ นี่คือจำนวนแบบนะที่ทำอ่ะ เยอะมาก มันดึงไม่ออกมาไม่ได้อะเออเนี่ยจำนวนแบบที่ทำก็คือตอนนี้ เฉพาะคานเห็นไหมเนี่ย คานคือจากนี้ มาถึงนี้เลย เนี่ยหมดเนี่ย คานหมด อืม ค่อนข้างที่จะเยอะนะ พูดถึง ดึงออกมาแล้วใส่คืนยากนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ใส่คืนยังไงวะเนี่ย มันจะใส่คืนยากเหรอเออ เฮ้ยอ่า ได้ละ โอ้ <laughs> ใส่คืนค่อนข้างยากครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูกันนะ มาดูกันตั้งแต่ที่ทำต่อจากวันก่อนนะก็คือคาน B บี สอง มั้ง เมื่อวานนี้จะไม่ใช่ไม่ใช่ บี สอง นี่ชั้นสองก็ก็เสร็จแล้วมั้ง ให้ดูยังวะ ชั้นสอง คลิปที่แล้วอะดูแล้วมั้ง ไม่แน่ใจ อันนี้มาดูชั้นสามเลยกัน ชั้นสามก็เหมือนเดิมมันก็คือมันเป็นระดับเดียวกันนะ เพราะว่าระดับมันไม่เปลี่ยน เพราะว่าชั้นสามปกติเขาไม่ต้องเปลี่ยนอะอาคารทั่วๆไปมันก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรอก พูดถึงระดับอะก็จะเป็นรูปโชว์ก่อน โชว์ระดับก่อน ว่าถ้าเป็นสีนี้คือระดับเท่ากัน ด้วยความมันมันเท่ากันหมด มันก็เลยเป็นสีเดียวเนาะ แล้วก็มาเป็นรูปแปลนนะครับ ที่จะโชว์ว่าตัวไหนเสริมพิเศษก็เหมือนเดิม โอ้ ลืมใส่ตรงนี้เนาะ ลืมใส่หมายเหตุนะเนี่ย <coughs> เดี๋ยวอย่างนั้นเราใส่กันหน่อย เราก็จะก๊อปตัวนี้มาใส่นะ อันนี้ไม่รู้ใช้ชื่อว่าอะไร เอ่อ อยู่ใน region นะครับ ทำเป็นเป็น region ก็ เอ่อ คาน ชนิดคาน เดี๋ยวนะ ชนิดฐานราก สีคาน ตั้งชื่อว่าสีคานเหรอวะคานอันนี้กัน เออ ตั้งชื่อตลกว่ะ มันไม่ได้ใช้นั้นนะ หมายถึงว่า ยาวเกินเนาะ ย่อมันเลยมันไม่ได้โชว์ มันไม่ได้โชว์ไอ้ตัวนี้ข้างล่างนะ ชื่อมันอะลบเลยเรียกว่าปิดไปนะ ก็เลยไม่ไม่ซีเรียสนะ โอเค เราก็จะโชว์แค่ ก็ยังเป็นเหมือนเดิม บี ศูนย์ บี ศูนย์ ไม่มีนะตัวเนี้ย บี ศูนย์ ไม่มี บี หนึ่ง บี หนึ่ง ก็สีส้มเนาะ บี สอง ก็สีชมพูนะครับ บี สาม ก็ บี สาม สี บี สาม สีฟ้า บี สี่ สีเขียวก็ไม่มีนะ ตั้งแต่ไอ้ตรงนี้ไปไม่มีนะ เราลบทิ้งนะ มีไปมันก็จะงงไง พูดถึง โอเค แค่นี้ <coughs> จริงๆ สี สีนี้ก็ไม่มีนะ ลบทิ้งด้วยดีกว่า สีแดงนะ บี ศูนย์ ไม่มี ไม่มี โอเค ก็จะมีแค่ บี หนึ่ง บี สอง แล้วก็เป็น บี สาม แต่ว่า บี สาม เนี่ยหมายถึงว่าเรา บี สาม เนี่ยจริงๆลุงเรียกแบบนั้นนะ มันหมายถึงว่าเสริมเหล็กสามเส้น แต่ว่าพอเสริมเหล็กสามเส้นนะลุงจะทำเป็นรูปตัดตามยาวนะ จะไม่ได้ทำเป็น typical ไม่ได้เสริมเหมือนกันหมดทั้งหมดนะ เพราะว่ามันเปลือง มันเปลืองนะครับ ก็เรามาดูกันก็สำหรับ บี สาม อ่า ก็จะเป็นพวกรูปตัดตามยาวเนี่ยฮะ ก็ทำเสร็จหมดแล้วล่ะ พูดถึงอันนี้ก็จะเปิดให้ดู งานรูทีนนะครับ หมายถึงว่าทำเหมือนกันหมด พูดถึงถ้าขั้นตอนนี้มันมี เอ ไอ มาช่วยได้ก็จะดีนะ บอกว่าเออ เอ ไอ ทำแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยนะ เหมือนเดิมเพราะมันเป็นงานรูทีนนะ จริงๆไอ้โปรแกรมโปรแกรมไอ้ Revit เนี่ยมันจะมีตัวที่เขียนที่เขียนโปรแกรมได้ด้วยนะ ก็คือตัวไอ้ตั้งชื่อก่อน อันนี้ชื่อมันไม่ถูก มันเป็นเขาเรียกว่า Dynamo นะ มันเป็นมันเป็นเขียนโปรแกรมในในโปรแกรมนี้อีกทีอย่างเงี้ยนะ ให้มันทำอะไรอัตโนมัติอะไรเงี้ยนะ แต่ก็ดูแล้วก็ไม่ใช่ว่าทำง่ายครับ มันก็ มันก็เสียเวลาประมาณหนึ่งแล้วก็ทำยาก แล้วตอนนี้ก็ยังลุงยังไม่เรียนรู้นะ หมายถึงว่ายังยังใช้ไม่เป็น ยังไม่ใช้ไม่คล่องอ่ะ เคยทดลองใช้นิดหน่อยแต่ว่ายังยังไม่ถึงระดับที่แบบใช้งานได้จริง โอเคครับ ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็จะกำลังจะสั่งเหล็กละ วงเงินที่ขออนุมัติกับธนาคารเพิ่มนะ ก็เพิ่มได้แล้วนะ เพราะเหล็กมันล้านกว่าบาทใช่ไหม เขาเพิ่มวงเงินบัตรให้ประมาณสี่แสนกว่า ก็ ก็ต้องรูดบัตรสองครั้งหรือสามครั้ง รูดแล้วก็รูดเสร็จแล้วก็จ่ายอ่ะ รูดเสร็จแล้วก็จ่าย จ่ายแล้วก็รูดใหม่แบบนี้ครับ เพื่อเอาคะแนนนะ ถ้าจะใช้รูดบัตรนะ เดี๋ยวตอนนี้จะ เอ่อ จะ จะพิมพ์เป็น พี ดี เอฟ นะครับ ออกมาเพื่อที่จะให้ทางเจ้าของเขาดูนะครับ เจ้าของบ้านดูนะครับ ให้เจ้าของบ้านดู ว่าถึงไหนแล้วนะ เออเอานี้ดีกว่าเว้ย อันนี้ อ่า อันนี้คืออันเดิมที่ทำไว้นะ เราก็ติ๊กแต่ตัวที่เราทำเพิ่มนะ รู้สึกว่าที่ส่งให้ดูล่าสุดก็แค่ แค่ถึงคานชั้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือทำคานหมดแล้ว คานคอนกรีตเสริมเหล็กอะทำเสร็จหมดละ ต่อไปจะทำอะไรก็คือ ต่อไปก็จะ ออกแบบเสา ไม่ใช่ออกแบบเสา เขียนแบบเสา แล้วก็เก็บรายละเอียด เสาเสร็จแล้วก็พื้น พื้นแล้วเก็บรายละเอียดพวก detail ต่างๆ detail ต่างๆ ตั้งชื่อกัน โอเค detail ต่างๆนะครับ ว่า มี detail ตัวไหนมั่ง ซึ่งก็จะเป็นการเก็บรายละเอียด บันไดอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ สิ่งที่ยากที่สุดก็คือคานนี่แหละ เพราะมันเยอะนะครับ คานเนี่ยมันจะเยอะกว่าเพื่อนเลย เดี๋ยวส่งให้คุณหมอดูก่อนเนาะ กลุ่มนี้นะ กลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะ <coughs> อืม อืม ทำไมมันนานเนาะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันนานอ่ะ ปกติมันน่าจะแป๊บเดียวเสร็จนะ เอาใหม่ ถ้ามันเดิมนะครับ เปลี่ยนใหม่เป็น เป็น Microsoft ดิ อาจจะเพราะว่าตัวเหมือนมันจำได้ว่ามันเหมือนถ้าเป็น ถ้าเป็นในตัวเมื่อกี้มันจะช้า อืม ไม่เอา ลืมกดคอมไบให้มันเป็นแผ่นเดียวอะ คาน ข้อสอรอทั้งหมด ตั้งชื่อไม่เหมือนกันนะ อ๋อ อันนี้ค้างไปเลยเว้ย <laughs> นี่มันทำงานอยู่ตรงนี้อยู่ มันก็เลย มันก็เลยเหมือนอืดๆหน่อยนึงนะ ขนาดคอมลุงแรงมากนะเนี่ย บอกเลยว่าคอมลุงแรงมาก ก็ยังอืดนะครับ เสร็จแล้ว เข้าไปดูในโฟลเดอร์นั้น เก็บไว้ไหนวะ เก็บไว้ docu document มั้ง เอ่อ โอ้ เยอะมากนะ เก็บไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ อ่า ตัวนี้นะ โอเค ก็ ก็ถูกแล้วครับ ประมาณนี้ ปรินเตอร์ สิ้นปี เฮ้ย อ่า สิ้นปี สิ้นเดือนนั่นแหละ ก็คือสิ้นปีแหละ ถึงจะมา โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะก็คือเนี่ยอันนี้ก็ ปกเนาะแล้วก็ หมายเหตุธรรมดาก็หมายเหตุมีแค่นี้นะของลุงอ่ะคือลุงไม่ใส่อะไรเพอร์เจอร์อ่ะ อันนี้รูป ทรี ดี ให้ดูว่าดูแต่ละมุมของงานโครงสร้างนะว่ามันเป็นยังไงนะเผื่อบางทีเขาสงสัยแบบ อันนี้เป็นยังไงนี่เป็นยังไงนะก็ทำไปเลยในในแปะไปเลย ฐานรากก็ทำเป็น ทรี ดี เลยแล้วบอกระดับเนี่ย ในเนี้ยแล้วก็มาบอกแปลนว่าเป็นชนิดอะไร แล้วก็มาเป็นการเสริมเหล็ก detail ของแต่ละตัวเพราะมันมีแค่สอง สอง type ก็คือ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง นะ สระว่ายน้ำอันนี้ก็ ก็จะเอาเหมือนที่เอาให้ดูอ่ะอันนี้ก็บ่อพักน้ำ ยังเหลือเยอะนะครับเนี่ยอย่างกำแพงกันดินก็ยังไม่ได้เขียนให้เลยอันนี้ก็เป็นคานชั้นหนึ่งนะ อันนี้ก็ จริงๆพวกนี้ค่อนข้างรกนะพวกตัวหนังสือเนี่ยอาจจะเอาออกหรือไม่เอาออกดูก่อนนะแต่ว่าลุงจำแนกเป็นสีแล้วไงเห็นไหมระดับระดับของคานชั้นหนึ่งอ่ะมันไม่เท่ากัน มันมีกี่แบบหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามันมีห้าชนิดห้า ห้าระดับ ไอ้ตัวนี้อยู่ไหนอะ ระดับบวกแปดศูนย์เนี่ยอ๋ออยู่นี่ มีอยู่ห้าระดับเลยนะไม่เท่ากันนะ ทำไมต้องเป็นห้าระดับเพราะว่า อ้างอิงตามแบบสถาปัตย์อ่ะมันมีการลดระดับของของแบบสถาปัตย์ประมาณนั้นส่วนไอ้ตัวแปลนของชั้นหนึ่งตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่ ใช้ในการกำหนดว่าเป็นคานชนิดอะไรเสริมเหล็กยังไงนะ อันนี้ลุงก็ทำเป็นสี่สี่ไปอย่างเงี้ยเออแล้วอันนี้ก็พอสี่สี่เสร็จแล้วก็มาทำเป็นรูปตัด ไอ้ตัวนี้คือตัว บี ศูนย์ บี หนึ่ง บี สอง นี่คือตัวนี้คือใช้เหมือนกันหมดหมายถึงว่าเสริมเหล็กเหมือนกันหมดมันสี่เส้นนะนะ ส่วนไอ้ตัวพวกนี้ก็คือเป็นตัวที่เราเสริมพิเศษ ก็จะทำรูปตัดแต่ละตัวออกมาให้ดูเอามาให้ดูนะ อย่างเช่นว่าตัวนี้นะ ดึงตัวนี้ออกมาเลยอะไรเงี้ยให้ดู มันก็ทำให้เราประหยัดเหล็กครับ เพราะว่าเราเสริมแค่บางจุดไงใช่ไหม ตัวนี้ก็เสริมแค่ตรงนี้นะเห็นไหม เสริมแค่ตรงนี้อันนี้เป็น พี ดี เอฟ นะ ก็ทำเป็นรูปตัดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆชั้นหนึ่งนะ เนี่ย บี หนึ่ง สอง หนึ่งเนี่ยก็คือสอง หนึ่งคือกิจหนึ่งก็คือชั้นนะ อันนี้มันแล้วแต่คนตั้งชื่อนะอันนี้ลุงตั้งแบบนี้ลุงเข้าใจอย่างนี้ อ่าหมายถึงว่าลุงตั้งอย่างนี้เพื่อให้ช่างเข้าใจง่ายสื่อสารระหว่างเรากับช่างได้ก็จบครับยังไงก็ได้ อันนี้ก็ชั้นถึงชั้นสองก็ทำเป็นสีเหมือนเดิมแต่มันจะเป็นสีเขียวหมดเลย อ๋อไม่ใช่สีเขียวดิมีสามสีนะมีระดับสามระดับก็คือสีฟ้าอยู่ตรงนี้นะ สี่จุดห้าห้า สีส้ม สี่จุดหกห้า สีเขียว สี่จุดเจ็ดห้า นะ เพื่อบอกระดับจะได้ช่างไม่ทำผิดเป็นระดับหลังคานะครับ ระดับหลังคานไม่ใช่ท้องคานนะหลังคานข้างบนนะอืม อันนี้ก็เป็นแปลนของชั้นสอง ก็จะบอกชนิดนะครับว่าเป็นชนิดอะไรมั่งเนี่ยเยอะเลยใช่ไหม เต็มเลย ถ้าไม่ทำเป็นสีก็มันจะดูยากครับเดี๋ยวก็ผิดอ่ะช่างอ่ะ เนี่ยสีต่างๆเนี่ย คานเหล็กก็มีนะสีบานเย็นเนี่ยนะตัวนี้เหล็กตัวใหญ่อ่ะสี่ร้อยคูณ สี่ร้อยคูณสองร้อยคือเท่าเท่าหน้าตัดเท่าคานคอนกรีตเสริมเหล็กเลยนะสี่ สี่สิบเซนคูณยี่สิบเซนนะคานเหล็กอ่ะใหญ่มากแล้วจริงๆไม่ได้รับอะไรเท่าไหร่นะ มันเหมือนรับ facade เฉยๆอ่ะ ตรงนี้ส่วนส่วนข้างหน้าตัวนี้เป็นอาคารชั้นเดียวนะ ข้างหลังมีสองชั้นคือมีแค่ส่วนนี้เหมือนใหญ่ก็จริงแต่ว่ามันเป็นอาคารที่มีสองชั้นแค่ส่วนนี้ที่เป็นบ้านเจ้าของเจ้าของบ้านก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ชั้นสองห้องนอนเขาอะ ข้างหน้ามันจะเป็นส่วนที่เป็นเหมือนที่จอดรถอะไรแบบนี้นะ ห้องดนตรีห้องอะไรของเขาครับ ลุงจำฟังก์ชันไม่ค่อยได้ ลุงจะรู้แต่งานโครงสร้างลองฟังก์ชันก็จำได้มั่งไม่ได้มั่งก็ก็เหมือนเดิมก็คือทำรูปตัดตามยาวของคานเหมือนเดิม เพื่อที่จะให้มันเหล็กมันไปอยู่ในถูกที่ถูกทางก็ทำให้ประหยัดนะ อันนี้ก็เป็นชั้นสามที่ทำเสร็จไปเมื่อกี้ก็คือมีระดับเดียว แล้วก็มีแค่นี้ครับ ชั้นสามก็คือช่วงช่วงหลังบ้านกับตรงนี้ที่เป็นซุ้มซุ้มตรงนี้เนี่ยเป็นตรงนี้ตรงกลางนี้เป็นห้องโถงนะ เป็นห้องโถงสูงเขาเป็นเหมือนห้องกิจกรรมอะไรสักอย่างดูทีวีดูอะไรหรอมั้งรับของรับแขกตรงเนี้ย ต้องไปดูแบบสถาปัตย์นะจะรู้ว่าเป็นอะไร อ่ะก็แค่นี้ก็จบ หลังจากนี้ก็คือต้องมาทำแบบเสริมไอ้ตัว อะไรอ่ะ ไอ เดี๋ยวนะงง เดี๋ยวส่งให้เขาก่อน อ่า เจ้าของบ้านนะเขาจะได้รู้ว่าเราทำถึงไหนแล้วนะบางทีเขาก็สงสัยว่าเราทำถึงไหนแล้ว ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ <coughs> เดี๋ยววันนี้ลุงเร็วๆนี้ลุงจะจะสั่งเหล็กแล้วนะครับ เสาเข็มที่ ตอก ตอกทดสอบ ก็จะเข้าเร็วๆนี้ครับ สองถึงสาม วัน แจ้งเพื่อทราบ อ๋อแล้วก็เจ้าของบ้านเขากังวลเรื่องการเบิกเงินนะครับ เรื่องการ เบิกเงิน ไม่ต้องกังวล สักห้าหกวัน ค่อย จ่ายก็ได้ ตัวตัวกำแพงเนี่ย น่าจะเบิก ทีเดียว เลย งวด ตัวกำแพงกันดินจะแยกต่างหากนะ ประมาณนี้ก็แจ้งเจ้าของเขาเลยนะเพื่อความสบายใจนะด้วยความที่ พอลูกค้าเป็นลูกค้าใหม่อันนี้อันนี้เป็นบ้านหลังที่ทำอยู่นะกลุ่มอะ คุยกันเรื่องรายละเอียดของงานนะครับตอนนี้มันเป็นงานเก็บรายละเอียดนะครับเจ้าของบ้านขอเพิ่มปลั๊กขอเพิ่มอะไรนะครับติดโคมไฟเชเลียเพิ่มหนึ่งจุด จริงๆไอ้พวกเพิ่มอย่างเงี้ยมันคือบ้านหลังนี้เจ้าของค่อนข้างที่จะเพิ่มนั่นเพิ่มนี้เยอะพอสมควรมันก็ค่อนยุ่งนะแต่ยังไงก็ต้องทำให้เขาแหละครับไม่งั้นก็เขาอยากได้นะพูดถึงอะ ทำให้แล้วก็คิดเงินคิดอะไรเพิ่มแบบนี้ครับแต่จริงๆไม่ค่อยดีครับเพราะว่ามันยุ่งยากเพราะว่าสมมติว่าจะเพิ่มฟักปลั๊กสักหนึ่งจุดหรือเพิ่ม โคมสักหนึ่งอันเนี่ยเหมือนเจ้าของขอเพิ่มเนี่ยมันต้องเดินไฟใหม่ไปอ่ะ แล้วงานฝ้าอะไรมันก็ทำไปแล้วไงมันจะเป็นยังไงล่ะทีเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่างเข้าไปเขาก็เดี๋ยวดูเขาคงจะดูอ่ะ มันจะต้องมีการปาดผนังอีก แล้วสีทาไปแล้วไงปาดผนังก็ต้องมาสกิมอะไรอีกไหมมันก็เป็นอะไรที่ยุ่งยาก ครับพูดถึงถ้าไม่มีก็จะดีแต่ว่าในเมื่อมันมีแล้วก็จำเป็นอันนี้ไม่เอา มันมีแล้วก็ทำไงได้ล่ะเนาะ เออลูกค้าเขาอยากได้อะ เป็นไปได้ก็พยายามจะปรับอะไรเยอะก็จะดีครับมันก็จะทำให้เราทำงานง่ายนะพูดถึง สำหรับ หลังจากนี้ลุงทำคานเสร็จแล้วต่อไปก็จะทำเสานะเพราะว่าเสานี้ต้องทำรีบทำนะเพราะว่า พอ ทางไอ ในระหว่างที่ทางบริษัทตอกเสาเข็มเนี่ยหนองคายคอนกรีตที่ลุงใช้อะเขาเข้าไปตอกอะ ช่างลุงมันก็จะผูกเหล็กเสารอนะครับดังนั้นเหล็กเสาเนี่ยกับฐานรากเนี่ย มันจะต้องเคลียร์แล้วหมายถึงว่ามันจะต้องมีแบบแล้วนะครับ ซึ่งเนี่ยหลังจากเนี้ยหลังจากวันนี้ก็คือพรุ่งนี้จะไปต่อไปเนี่ยลุงก็จะเริ่มทำแบบแบบเสานะครับ แต่ว่าก็กรุ๊ปเหล็กกรุ๊ปอะไรไว้ประมาณหนึ่งแล้วครับแต่จำไม่ได้แล้วนะว่ากรุ๊ปแบบไหนนะเดี๋ยวต้องไปดูอีกทีแล้วก็ เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้ดูเหมือนเดิมก็สรุปให้ดูเหมือนเดิมนะทำยังไงให้มันควบคุมง่ายช่างอ่านแล้วเข้าใจนะนั่นแหละมันเป็น สิ่งที่ต้องคิดนะนะ แข็งแรงปลอดภัยสร้างง่ายนั่นแหละเป็นปัจจัยที่เราต้องทำพอเสาเสร็จก็ค่อยว่ากันอย่างอื่นก็จะมาเก็บ detail ครับเสาเสร็จก็คงอาจจะไปเป็นพื้นแล้วก็บันได แล้วก็พวกกำแพงกำดินพวกนี้นะครับกำแพงกันดินพวกนี้ ที่มันจะมีอยู่น้อยนึงเนี่ย เออกำแพงกันดินแล้วก็ อะไรอะ พวกสุดท้ายแล้วก็จะเป็นพวกรอยต่อโครงสร้างเหล็กครับ พวกรอยต่อโครงสร้างเหล็กอยู่ไหนอะ เนี่ยอย่างพวกนี้นะ เอ่อซ่อนก่อน อ่าเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็ต้องต้องทำเป็นแบบให้หมดนะใส่เป็น detail ให้หมดว่าระยะเท่าไหร่พันเพจหนาเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องทำ detail หมด สำหรับตัวรอยต่อที่สำคัญนะครับอย่างเงี้ยรอยต่อที่สำคัญที่แบบซีเรียสที่ต้องจริงจังอะ โบเป็นโบ healthy อะไรเงี้ยคือถ้าบนตัวที่ซีเรียสเนี่ยอย่างเงี้ย ลุงก็จะต้องสเปคทำแบบสเปคเฉพาะแต่ถ้าเป็นพวกดั้งเงี้ยครับทั้งดั้งพวกนี้คือ พุกนี้เป็นพุกอะไรก็ได้ expansion book ก็ได้นะ อ่าอ่า expansion bolt ก็ได้ expansion bolt แบบโง่ๆซื้อแบบ global อะไรเงี้ยไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่า มันรับแรงไม่เยอะแล้วส่วนใหญ่เป็นแรงแรงกดลงครับ จะมีแรงดึงขึ้นได้ก็ในกรณีที่มีพายุเข้าอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็ไม่ไม่มีปัญหาครับอาคารสองชั้น โอกาสจะมีปัญหาน้อย ก็จะไม่ใส่ detail ให้ให้ช่างมันด้นสดหน้างานเลย ประมาณนั้น สำหรับตัวนี้ไม่ซีเรียส แต่ไอตัวที่ซีเรียสอย่างเงี้ย รอยต่อเงี้ยอันนี้ต้องได้ออกแบบหมดนะคำนวณหมดตามที่เคยเอาคำนวณให้ดูอะ ไอ้พวกนี้เนี่ยพวกพวกนี้อันนี้ไม่ใช่ทัดจริงนะเป็นจริงๆเป็นเหมือน แค่ยกขึ้นมาไม่ใช่โครงสร้างจริงอะเป็นตัวที่ยกขึ้นมาเพื่อรับโครงหลังคาเฉยๆไม่ซีเรียสเนี่ย ตัวนี้เนี่ยซีเรียสก็คือตัวนี้เป็นโครงสร้างจริงๆรับ รับคานตัวนี้นะครับ ทัดตัวเนี้ย อันนี้โครงสร้างจริงๆไอ้พวกนี้ซีเรียส รอยต่อหารากเงี้ย base plate ตัวเนี้ยซีเรียส อ่าต้องมาไล่ว่าโบเป็นโบอะไร ระยะอะไรเท่าไหร่ต้องต้องระบุให้หมดทำเป็นแบบออกมาใช่นั่นคือเก็บรายละเอียด เสร็จแล้วถึงเสร็จอ่ะโอเค ล่าสุดเมื่อเช้านี้ก็ พูดไปแล้วมั้ง ก็ บัตรเครดิตลุงที่ว่าไปขอขยายวงเงินอ่ะมันเพิ่มให้แล้วนะครับลุงขอไปประมาณห้าแสนเพิ่มจากเดิมแสนแปด แปดพันแปดหมื่นแปดพันอะไรเนี่ยเป็นห้าแสนเพราะว่า ซื้อเหล็กไงซื้อเยอะอยากได้เครดิตสักสามสิบวันดึงไว้หน่อยหนึ่งก็ยังดีเงี้ย แต่ว่าทางธนาคารเขาให้มาสี่แสนห้าหมื่นห้าพันอะไรเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะใกล้เคียงกับที่ต้องการอยู่ก็ไม่เป็นไร จริงๆถ้าได้สักล้านหนึ่งก็จะดีอะพูดถึง <laughs> แต่มันไม่ให้ ยาก โอ้ยมันต้องเป็นบริษัทใหญ่จริงๆเป็นเป็น ซี อี โอ แบบบริษัทบิ๊กอะแบบงานร้อยล้านอะไรเงี้ย ลุงยังไม่ถึงขนาดนั้นไงมันถึงจะได้นะก็ไม่เป็นไรครับก็ก็ใช้เท่าที่เขาให้ ก็มีสองใบนะใบหนึ่งสี่แสนกว่าใบหนึ่งใบหนึ่งแสนกว่าบาทก็รูดได้เยอะเหมือนกันพูดถึง แต่ดูก่อนว่าจะรูดรูดสองใบไหมหรือหรือจะรูดแค่ใบเดียวพูดถึงอาจจะรูดใบเดียวก็ได้เพราะว่า เงินสดมีอยู่แล้ว ก็คงรูดไปแล้วก็จ่ายไปเลยจ่ายจ่ายจ่ายบัตรอะจ่ายไปเลยอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็รูดอีกอาจจะได้รูดถึงสามครั้งอะ กว่าจะหมดอะเออจ่ายเงินอาจจะได้แล้วก็อาจจะเก็บไว้ไว้หมุนอีกสัก สี่แสนกว่าบาทของของยอดของยอดวงเงินนะนะ กันไว้เป็นแบบ เขาเรียกอะไรว่าเป็นลมแบบสภาพคล่องเฉยๆครับจริงๆในตัวงวดงานของลุงลุงก็แบ่งไว้เป็นมีสภาพคล่องประมาณนึงอยู่แล้วแต่ว่า เราก็ต้องมีสภาพคล่องกันไว้ด้วยนะครับ ประมาณนั้นเนี่ยการบริหารงานก่อสร้างมันมันอย่างนี้ครับ บางทีบางคนอย่างเห็นงานแบบใหญ่ๆเนี่ย หลายๆล้านเนี่ยพอได้เงินมาลูกค้าโอนให้แม่งไปออกรถซื้อทองใส่เต็มตัวนี่ใช้ไม่ได้นะ <laughs> จริงๆมันไม่ใช่เงินเรา มันเป็นเงินลูกค้าไง คือมันก็ต้องมีความ จรรยาบรรณในการบริหารเงินลูกค้าให้ดีคนบางคนมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างไอ้ไซส์พลวิสัยก็เป็นอย่างนั้นแหละ แม่งเอ้ยทองเต็มตัว ทำบ้านเป็นสิบล้าน บี คิว ก็ไม่มีกูจะบ้าตาย ก็ว่ากันไปครับว่ากันไปน่าสงสารเจ้าของบ้านเนาะบางที เลือกมาทุกอย่างดีหมดแล้วดันเลือกผู้รับเหมาไม่ดีก็โอ้ยปวดหัว บี คิว ไม่มีคุณทำงานเป็นสิบล้านได้ไงคุณต้องทำงานแค่ล้านสองล้านน่ะได้อยู่ทำบ้าน โง่ๆอ่ะชั้นสองชั้นง่ายๆเงี้ยเออถ้ามาทำสเกลแบบนี้อย่างลุงทำนะมันไม่ได้ คุณจะรู้ได้ไงว่าตารางเมตรเท่าไหร่มันไม่รู้เลยบ้านแต่ละหลังมันมันเหมือนกันที่ไหนอ่ะมันไม่มีอะไรที่มันเหมือนกันมันมันพูดเป็นตารางเมตรไม่ได้ไง มันไม่เหมือนกันเลยอ่ะวัสดุอะไรไม่เหมือนกันเลยอ่ะอืม มันตีตารางเมตรได้อ่ะใครตีตารางเมตรเนี่ยโอ้ เตรียมตัวไปอยู่กับยมบาลรถ <laughs> เตรียมตัวไปอยู่วัดอ่ะ <laughs> โอ้จะบ้าตายอย่าพูดถึงกำไรนะเผลอๆมันขาดทุนอ่ะ เออจะไม่ได้ติด ติดคุกใช้หนี้เขาเหรอ <laughs> ถูกไหม เออนั่นแหละโอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ